สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมานำเสนอในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ การบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละมีอยู่หลากหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ครูจะนำเสนอเป็นแยกเป็นกรณีนะคะ กรณีแรก ถ้าเป็นการบวกลบเศษส่วน กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้นำตัวเศษมาบวกหรือลบ โดยที่ตัวส่วนคงเดิม เช่น เศษสองส่วนเก้า บวกด้วยเศษสี่ส่วนเก้า นักเรียนจะสังเกตว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว นั่นคือส่วน เก้า นะคะ เราก็จะนำเศษคือ สอง และ สี่ นะคะ มาบวกกัน โดยที่ตัวส่วนเป็น เก้า ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือเศษหกส่วนเก้า ทีนี้นักเรียนก็มาพิจารณาว่าเศษหกส่วนเก้าเนี้ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ ซึ่งเศษหกส่วนเก้า ถ้านักเรียนพิจารณาเนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมีจำนวนนับมาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน นั่นก็คือหารด้วยสามค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเศษสองส่วนสาม เศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว และเป็นเศษส่วนแท้ จึงไม่ต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะคะ ส่วนกรณีที่สองค่ะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยใช้ความรู้เรื่องคอรนอมาช่วยในการทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบ นักเรียนลืมเรื่องของคอรนอหรือยัง ถ้ามีใครหลงลืมไป นักเรียนย้อนกลับไปดูวิธีการหาคอรนอที่ครูเคยแนะนำไปแล้ว ไป ไปทบทวนดูนะคะ นักเรียนจะได้นำมาช่วยในการบวกลบเศษส่วนค่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเศษเจ็ดส่วนสิบสอง บวกด้วยเศษห้าส่วนแปด จะสังเกตว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะนำตัวส่วนคือ สิบสอง และ แปด ไปหาคอรนอค่ะ คอรนอของ สิบสอง กับ แปด อ่า เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูก่อนนะคะ คอรนอของ สิบสอง กับ แปด เราใช้วิธีหารสั้นนะคะ สิบสอง กับ แปด เอาอะไรมาหารทั้ง สิบสอง และ แปด ได้คะ อ่า นั่นคือเลข สี่ ค่ะ สี่ หาร สิบสอง ได้ สาม ครั้ง สี่ หาร แปด ได้ สอง ครั้ง หมดแล้ว ถูกไหมคะ คอรนอเป็นรูปตัว L ค่ะ จับ สี่ คูณ สาม คูณ สอง เพราะฉะนั้น คอรนอก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้แล้วว่าเราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอนั่นคือ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกส่วน สิบสอง จะเปลี่ยนให้เป็น ยี่สิบสี่ ได้ต้องคูณอะไรคะ ต้องคูณด้วย สอง เวลาคูณเราจะคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ส่วน แปด ค่ะ แปด ตัวนี้จะเปลี่ยนให้เป็น ยี่สิบสี่ ต้องคูณอะไรคะ ต้องคูณด้วย สาม นะคะ เพราะฉะนั้นดูนะคะ เห็นไหมคะ สิบสอง คูณ สอง ตัว เจ็ด ก็ต้องคูณ สอง ด้วย ส่วน แปด คูณ สาม ตัวเศษ ห้า ก็ต้องคูณ สาม ด้วย เราต้องการเปลี่ยนให้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ เศษ สิบสี่ ส่วน ยี่สิบสี่ บวกด้วยเศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบสี่ ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาคำตอบของนักเรียนว่า หนึ่ง เป็นเศษส่วน เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีจำนวนนับใดมาหาร ยี่สิบเก้า และ ยี่สิบสี่ ได้ แต่คำตอบข้อนี้ยังอยู่ในรูปของเศษเกิน เพราะฉะนั้นทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นั่นก็คือนำ ยี่สิบสี่ ไปหาร ยี่สิบเก้า ได้กี่ครั้งคะ ได้ หนึ่ง ครั้ง เหลือเศษคือ ห้า เพราะฉะนั้นเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เศษ ห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ค่ะ ในการบวกลบเศษส่วนนะคะ เรามักจะตอบในรูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายเป็นยังไงบ้าง รูปอย่างง่ายคือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สอง ตอบในรูปของจำนวนคละหรือจำนวนนับนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาคำตอบทุกครั้งว่าอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังนะคะ อะ ลองดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ในเรื่องของ การลบเศษส่วนบ้าง ก็ยังอยู่ในหลักเกณฑ์เดิมก็คือตัวส่วนต้องเท่ากัน เราถึงจะนำตัวเศษมาลบกันได้ ทีนี้เราก็จะไปหาคอรนอของใครคะ คอรนอของ หก กับ เจ็ด เพราะฉะนั้นมีอะไรหารเลข หก กับเลข เจ็ด ได้ไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นคอรนอของเราคือ สี่สิบสอง ค่ะ เรานำ หก กับ เจ็ด คูณกันได้เลยนะคะ จากนั้นเปลี่ยนตัวส่วน หก ให้เป็น สี่สิบสอง เปลี่ยนตัวส่วน เจ็ด ให้เป็น สี่สิบสอง เช่นกัน ตัวแรกคูณอะไรคะ ตัวแรกคูณด้วย เจ็ด ถูกไหมคะ หก เนี่ยต้องคูณ เจ็ด ถึงเป็น สี่สิบสอง ส่วน เจ็ด ก็ต้องคูณอะไรคะ คูณ หก ค่ะ นะคะ สังเกตนะ ต้องคูณทั้งตัวส่วนและตัวเศษด้วยตัวเดียวกัน ตัวนี้ เจ็ด เป็น สี่สิบสอง ก็คือคูณด้วย หก เพราะนั้นตัวเศษ สาม ก็ต้องคูณด้วย หก เช่นกัน ก็จะกลายเป็นเศษ สามสิบห้า ส่วน สี่สิบสอง ลบกับเศษ สิบแปด ส่วน สี่สิบสอง ซึ่งคำตอบก็คือ เศษ สิบเจ็ด ส่วน สี่สิบสอง เหมือนเดิมค่ะ พิจารณาคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง คำตอบคือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีจำนวนนับใดมาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และก็เป็นเศษเกินไหม ไม่ใช่ถูกไหมคะ เศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง เป็นเศษส่วนแท้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เปลี่ยนเป็นจำนวนคละค่ะ ต่อมาในเรื่องของการบวกจำนวนคละนะคะ เราสามารถนำจำนวนนับค่ะ บวกกับจำนวนนับ เศษส่วนบวกกับเศษส่วน ถ้าผลบวกของเศษส่วนกับเศษส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน ให้ทำเป็นจำนวนคละ แล้วนำจำนวนนับของจำนวนคละไปบวกกับผลบวกของจำนวนนับ ฟังแล้วดูเหมือนงงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเจอตัวอย่างแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ หลักเกณฑ์ยังอยู่คล้ายๆเดิมเลยก็คืออะไรคะ ตัวส่วนต้องเท่าก่อนนะ ในการบวกบวกหรือลบเศษส่วนกับจำนวนคละเนี่ย ตัวส่วนต้องเท่า ถ้าตัวส่วนไม่เท่า นักเรียนต้องใช้ความรู้ในเรื่องของคอรนอมาช่วยในการหาตัวส่วนที่เท่ากันนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ หนึ่ง เศษสองส่วนสิบห้า บวกกับ สอง เศษห้าส่วนเก้านะคะ ข้อนี้คอรนอของ สิบห้า กับ เก้า คืออะไรคะ หาไปพร้อมๆกับครูเลยนะ คอรนอของ สิบห้า กับ เก้า เอาอะไรมาหารได้คะ เอา สาม มาหารทั้ง สิบห้า และ เก้า ได้ได้ ห้า ครั้งได้ สาม คอรนอเป็นรูปตัว L ถูกไหมคะ สาม คูณ ห้า คูณ สาม คอรนอได้เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ เราจะเปลี่ยนตัวส่วนทุกตัวให้เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ นักเรียนดูตัวนี้นะคะว่า หนึ่ง เศษสองส่วนสิบห้า เนี่ย มันประกอบไปด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ ถูกไหมคะ ส่วนตัวนี้ก็เกิดจากจำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้ นั้นครูแยกให้นักเรียนดูก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำจำนวนนับกับจำนวนนับมาบวกกัน เศษส่วนแท้กับเศษส่วนแท้มาบวกกันค่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนักเรียนบวกเลขได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ตัวที่เป็นเศษส่วนแท้ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ซึ่งเราหาแล้วว่าคอรนอของ สิบห้า กับ เก้า คือ สี่สิบห้า สิบห้า ต้องคูณอะไรถึงจะเป็น สี่สิบห้า อ่า เก่งมากค่ะ ต้องคูณด้วย สาม ส่วน เก้า ต้องคูณกับอะไรถึงจะเป็น สี่สิบห้า ต้องคูณด้วย ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าครูบวกเสร็จแล้วนะ หนึ่งบวกสองได้ สาม ส่วนตัวนี้เราเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น สี่สิบห้า ทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ เศษหกส่วนสี่สิบห้าบวกกับเศษยี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้า สองตัวนี้บวกกันได้แล้วถูกไหมคะ เพราะตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็จะได้เท่ากับ สาม บวกด้วยเศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า พิจารณาตัวผลบวกของเศษส่วนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เศษเกินถูกไหมคะ แล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะฉะนั้นนำจำนวนนับรวมกับเศษส่วนแท้กลายเป็นจำนวนคละคือ สาม เศษสี่สิบห้าส่วน โทษ สาม เศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้าค่ะ ได้ไหมคะ อ่า ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ข้อนี้ตัวส่วนเท่าไหมคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นต้องนำอะไร ต้องนำแปดกับสิบไปหาคอรนออ่ะคอรนอของแปดกับสิบ อ่ะไปพร้อมกับครูนะคะ แปดกับสิบ นำอะไรมาหารได้ นำเลขสองมาหารแปดได้สี่ครั้ง สองไปหารสิบได้กี่ครั้งคะ ได้ห้าครั้ง ไม่มีอะไรหารสี่กับห้าได้แล้ว ถูกไหมคะ คอรนอเป็นรูปตัว L เพราะนั้นสองคูณสี่คูณห้า คอรนอได้เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ คอรนอเป็น สี่สิบ ดังนั้นเราเปลี่ยนตัวส่วนทุกตัวให้เท่ากับ สี่สิบ นะคะ ห้าเศษสามส่วน ห้าเศษสามส่วนแปดบวกกับสี่เศษเก้าส่วนสิบ ครูแยกให้นักเรียนเห็นก่อนนะคะว่า ตัวนี้มายังไงนะคะ ตัวนี้มายังไงและตัวนี้มายังไง ห้าเศษสามส่วนแปดก็ประกอบไปด้วย ห้าบวกกับเศษสามส่วนแปด สี่เศษเก้าส่วนสิบก็เกิดจากสี่บวกด้วยเศษเก้าส่วนสิบค่ะ จากนั้นเราจะนำจำนวนนับกับจำนวนนับมาบวกกัน เศษส่วนแท้กับเศษส่วนแท้มาบวกกันค่ะ ซึ่งจำนวนนับบวกกันได้เก้าถูกไหมคะ ส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรคะ ให้เป็น สี่สิบ เพราะฉะนั้นจากแปดเปลี่ยนเป็น สี่สิบ คูณอะไร คูณห้า ส่วนสิบ คูณอะไรคะ คูณสี่ค่ะ อืม เมื่อเราได้แล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า บวกด้วยเศษสิบ เศษสิบห้าส่วนสี่สิบ บวกกับเศษสามสิบหกส่วนสี่สิบ ทีนี้เศษส่วนบวกกับเศษส่วนได้แล้วถูกไหมคะ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากัน เศษสิบห้าบวกกับเศษสามสิบหกได้เท่ากับเศษเท่าไหร่คะ เศษห้าสิบเอ็ดส่วนสี่สิบ ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้พิจารณาคำตอบตรงนี้ ตัวนี้เป็นผลบวกออกมาเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนเศษเกินนี้ให้เป็นจำนวนคละ วิธีการก็คือนำสี่สิบไปหารห้าสิบเอ็ดได้หนึ่งครั้ง เหลือเศษคือ สิบเอ็ดส่วนสี่สิบค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนเศษห้าสิบเอ็ดส่วนสี่สิบเป็นจำนวนคละแล้ว เราจะได้เอา เราจะนำจำนวนนับข้างหน้านี้มาบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ ก็คือ สิบ เศษ สิบเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบ ถูกไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราใช้ความรู้เรื่องคอรนอมาช่วยในการ มาช่วยในการหาตัวส่วนที่เท่ากันนะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วถ้าเป็นการลบจำนวนคละบ้างล่ะ ทำอย่างไรนะคะ ก็คล้ายๆกับการบวกจำนวนคละนะคะ การบวกกับจำนวนคละก็คือนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับ เศษส่วนแท้บวกกับเศษส่วนแท้ ซึ่งในการลบจำนวนคละก็ทำคล้ายกันนั่นคือนำจำนวนนับลบกับจำนวนนับ นำเศษส่วนลบกับเศษส่วน แต่ แต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายผลลบของจำนวนนับมาหนึ่ง แล้วนำไปบวกกับตัวตั้ง จากนั้นค่อยหาผลลบ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่า กรณีนี้เป็นอย่างไร ตัวอย่างนี้ค่ะ เจ็ด เศษแปดส่วนสิบ ลบกับ สาม เศษสองส่วนสามค่ะ เราก็ไปหา คอรนอของตัวส่วนก่อน ระหว่าง สิบ กับ สาม มีอะไรหาร สิบ กับ สาม ได้ไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเรานำ สิบ กับ สาม มาคูณกันได้เลย เพราะฉะนั้นคอรนอของ สิบ กับ สาม คืออะไร ก็คือ สามสิบ นะคะ ในการทำตัวส่วนให้เท่าก็คือการหาคอรนอนะ คอรนอของ สิบ กับ สาม ค่ะ ครูกระจายให้ดูก่อนว่า เจ็ด เศษแปดส่วนสิบ กับ สาม เศษสองส่วนสาม มีที่มาจาก เจ็ด บวกกับเศษแปดส่วนสิบ สาม บวกกับเศษสองส่วนสาม นะคะ จากนั้นการลบเนี่ยจะเกิดจากการนำจำนวนนับกับจำนวนนับมาลบกัน เศษส่วน ลบกับเศษส่วนนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าลบกันได้ เจ็ดลบสามลบได้ สี่ ถูกไหมคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนส่วนสิบกับส่วนสามให้เป็นส่วนอะไรคะ ส่วนสามสิบ ตัวหน้าตัวตั้งนี้คูณอะไรคะ คูณสามกับสามทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะ ส่วนตัวที่เอามาลบคูณด้วยสิบกับสิบค่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ก็จะกลายเป็น สี่ สี่ นะคะ ก็คือ สี่ เกิดจาก เจ็ดลบสาม นะ ส่วนตัวนี้ ตัวตั้งจะได้เป็น ยี่สิบ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สามสิบ ลบกับเศษ ยี่สิบ ส่วน สามสิบ ทีนี้เศษ ยี่สิบสี่ ลบเศษ ยี่สิบ ได้ไหมคะ ลบได้ เพราะฉะนั้นจัดการลบกันเลย คำตอบก็คือ สี่ บวกด้วยเศษ เศษ สี่ ส่วน สามสิบ นะคะ สังเกตว่าตรงนี้เศษ สี่ ส่วน สามสิบ ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ เราสามารถนำเลขอะไรมาหารได้คะ นำเลข สอง มาหารได้ ถูกไหมคะ สอง หาร สี่ ได้ สอง ครั้ง สอง หาร สามสิบ ได้ สิบห้า นะคะ คำตอบก็คือ สี่ บวกกับเศษ สอง ส่วน สิบห้า ค่ะ เราสามารถยุบคำตอบได้แล้วว่า คำตอบข้อนี้ก็คือ สี่ เศษ สอง ส่วน สิบห้า นั่นเองนะคะ อันนี้กรณีนี้ก็คือตัวตั้งลบกับตัวลบได้ ถูกไหมคะ ตัวตั้งมาก มาก มากกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นเราลบกันได้ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะว่า กรณีที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะเป็นอย่างไร ตัวนี้นะคะ หกเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบกับ สอง เศษเก้าส่วนสิบ เพราะฉะนั้นหน้าที่นักเรียนก็คือไปหาคอรนอระหว่าง สี่ กับ สิบ คอรนอระหว่าง สี่ กับ สิบ คืออะไรคะ อ่า ทันไหม คอรนอของ สี่ กับ สิบ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ครูกระจายให้ดูก่อนว่า หกเศษหนึ่งส่วนสี่ เกิดจาก หก บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบกับ สอง บวกด้วยเศษเก้าส่วนสิบ ค่ะ ตัว ตัวที่เป็นจำนวนนับลบกัน ตัวที่เป็นเศษส่วนลบกันนะคะ จากนั้นเปลี่ยนตัวส่วน สี่ กับส่วน สิบ ให้เป็น ยี่สิบ ค่ะ สี่ คูณอะไรเป็น ยี่สิบ สี่ คูณ ห้า ส่วน สิบ คูณอะไรคะ คูณ สอง ค่ะ สังเกตว่า สี่ ตัวนี้มาจากไหน มาจาก หก ลบ สอง นะคะ อ่า หลังจากเราคูณเรียบร้อยแล้ว จะกลายเป็นเศษห้าส่วนยี่สิบ ลบกับเศษสิบแปดส่วนยี่สิบ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ การลบไม่มีสมบัติการสลับที่ นักเรียนจะเอา สิบแปด มาลบ ห้า ไม่ได้นะคะ เพราะนั้น เพราะ ห้า เนี่ยเป็นตัวตั้ง เมื่อตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราต้องไปยืม ไปยืมเลข สี่ มา หนึ่ง ค่ะ ไปยืมเลข สี่ มา หนึ่ง เพราะฉะนั้น สี่ ให้เขายืมไป หนึ่ง จะเหลือ สาม นะคะ หนึ่ง มาอยู่กับเศษห้าส่วนยี่สิบ กลายเป็นจำนวนคละถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจำนวนคละตัวนี้เป็น เป็นเศษเกินค่ะ ก็จะได้กลายเป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบ ลบกับเศษ สิบแปด ส่วน ยี่สิบ ทีนี้ลบกันได้แล้ว ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออะไรคะ สาม บวกกับเศษเจ็ดส่วน ยี่สิบ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้แล้วว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ สาม เศษเจ็ดส่วน ยี่สิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นการบวกลบเศษส่วนนะคะ ไม่ว่าเศษส่วนนั้นจะเป็นเศษส่วนแท้บวกลบกัน หรือจำนวนคละบวกลบกัน หลักสำคัญก็คือตัวส่วนต้องเท่ากัน ถ้าตัวส่วนไม่เท่า นักเรียนต้องใช้ความรู้ในเรื่องของคอรนอมาช่วยในการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการบวกลบด้วยนะคะ การบวกสลับที่กันได้ แต่การลบสลับที่กันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูให้ดีทบทวนนะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น มันทำบ่อยๆนะคะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ